ค่ะ นี่คือตะไคร้ไฮโดรโปนิกนะคะ ปลูกด้วยขุยมะพร้าวเพียงอย่างเดียวนะคะ นี่ การเพาะก็คือเราก็เอาตะไคร้นะคะ ที่ได้จากตลาดนี่แหละมาแช่น้ำนะจนเขาเกิดรากนะคะ พอเขาเกิดรากเราก็มาเสียบในขุยมะพร้าวเลยค่ะ ทีนี้ขุยมะพร้าวที่เราใช้เนี่ย เราก็รดด้วยน้ำเปล่าสัก 2-3 วันก่อนนะคะ เพื่อให้สารเทนนินเขาออกจากขุยมะพร้าวนะ เพราะจะทำให้พืชใบเหลืองนะคะ พอเรารดน้ำเรียบร้อยเหมือนเป็นการชะล้างขุยมะพร้าวแล้วเนี่ย เราก็เอาขุยมะพร้าวขอโทษนะคะ เราก็เอาต้นตะไคร้ที่มีรากแล้วเนี่ยมาเสียบได้เลยเนาะ อันนี้เทคนิคของนวันก็คือเวลาที่เราไม่อยู่เนี่ย เราจะใช้กระป๋องใบใหญ่นะคะ แล้วข้างล่างจะมีรูเนาะ แล้วเราก็ทำเป็นสายสะดือใส่ฟองน้ำเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาดูดน้ำจากถังข้างล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สายสะดือเราก็ใช้วิธีรดน้ำทั่วไปก็คือรดด้วยปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะคะ อัตราส่วน 5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ พร้อมที่จะเก็บกินแล้วเนี่ยเราก็สามารถรดด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะ หลังจากนั้นเราก็ทยอยเก็บขึ้นมานะคะ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ รดด้วยน้ำปุ๋ย AB ต่อไปเพื่อให้ต้นอ่อนของเขาเนี่ยได้แตกกอเนาะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ถ้าอยากจะได้ต้นใหญ่นะวันเข้าใจว่าใช้ปุ๋ย AB เข้มข้นหน่อยก็ได้นะคะ อาจจะเป็น 7-8 ซีซีต่อน้ำมิลลิลิตรเนาะแต่อันนี้ใช้แค่ 5 ซีซีเท่านั้นนะคะ สามารถนำไป ปลูกลงดินได้นะ เดี๋ยวนวันจะถอนให้ดูนะคะ เนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เราอยากจะย้ายต้น แล้วเราอยากจะได้เป็นโหจะบอกว่าดึงไม่ได้เลยรากเขาอย่างลึกพอสมควรให้ดูต้นนี้ นี่เนี่ยค่ะ เราสามารถเอากอเขาไปฝังลงดินนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกแขนงต่อไปเนาะปลูกแบบอินทรีย์นะคะ โอเค บอกคร่าวๆทางบ้านลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ